สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่องจาก เทปของวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดก็คือจะเป็นเรื่องของ ทองดีน้องสุนัขที่หายออกจากบ้านไปแล้วมีการโพสต์ติดตาม แล้วก็มีการตั้งเงินรางวัล แล้วก็จบที่มีการใครที่ยังไม่ดูสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ผมทำสรุปไปแล้ว แล้วก็ จบที่ว่ามีการเซ็นเช็คให้ แต่ต่อมาวันต่อมามันก็มีข่าวว่าเช็คที่เซ็นให้เนี่ย มันอีกร้อยปีกว่าจะเบิกได้นะครับ ก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง และส่วนวันนั้นน่ะมันจะมีผู้ร่วมรายการที่เป็นเจ้าของเพจที่แบบมาช่วยคุณโอเล่ที่เป็นคนเจอน้องหมานะครับ ก็เหมือนกับว่าบอกว่าเนี่ยคุณกล้วยอ่ะวีรกรรมเยอะคู่กรณีเยอะ มันก็เลยเป็นที่มาของเทปในวันนี้ที่มีคู่กรณีมานั่งอยู่ในรายการ เล่าถึงพฤติกรรมของคุณกล้วย อันนี้ผมเล่าตามรายการนะครับ แล้วก็ ระหว่างนั้นน่ะยังเล่าไม่จบจนถึงประมาณคนที่คนที่สี่ปรากฏว่าคุณกล้วยก็โฟนอินเข้ามานะครับ แล้วก็เหมือนมาชี้แจงในฝั่งของตัวเองก็เดี๋ยวผมเล่าทีละเคสเลยแล้วกันนะครับ เคสแรกคือคุณหอมเนี่ยเป็นทำเพจช่วยสุนัข แล้วก็เหมือนกับประกาศหาว่าใครจะช่วยมีน้องหมาป่วยสองตัวอ่ะคุณกล้วยบอกคุณกล้วยจะรับ รับเสร็จปุ๊บอ่ะมีอีกตัวนึงคุณกล้วยรับไหมคุณกล้วยรับ แต่ปรากฏว่าทั้งสามเคสนะครับ คุณกล้วยแกจ่ายอยู่เคสที่สามแต่หนึ่งกับสองไม่ไม่จ่าย มันก็เลยเป็นที่มาของการแบบมาออกรายการประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ ทางคุณกล้วยก็บอกไม่ไม่รู้เรื่อง จ่ายก็ตัวที่สามจ่ายแล้วไงแต่หนึ่งกับสองไม่รู้เรื่องแต่ในในรายการมันจะมีโชว์แชทนะครับว่าแบบแกรับรับเคสซึ่งรับเคสใน ภาษาของคนที่ทำเพจช่วยเหลือสุนัขก็คือเหมือนจะรับไปดูแลประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทนายแก้วแกก็บอกว่า เจ้าตัวบอกว่าไม่รับรู้ไม่รู้เรื่อง แต่ทางทนายแก้วแกก็บอกว่านี่ มันมีแชทจริงๆ แล้วคุณก็เป็นคนอ่านแชทแล้วก็มีการพิมพ์เองอะไรประมาณนั้น แต่อันเนี้ยก็คือเหมือนจบเหมือนไม่จบนะครับ อันนี้หนึ่งเคส ต่อมาเคสที่สองชื่อคุณคุณบุญนะครับ คุณบุญเนี่ยแกขายอาหารทะเลในหมู่บ้าน แล้วก็แบบอยู่หมู่บ้านเดียวกัน กับคุณกล้วย แล้วคุณกล้วยก็แบบเหมือนแบบเออติดต่อมาว่าสนใจทำเงินกู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้น ซึ่งตอนนั้นคุณบุญแกก็แบบเออมีปัญหาด้านการเงินก็เลยโอเคขอกู้ ห้าหมื่น แต่ปรากฏว่าการกู้ ห้าหมื่น เนี่ยมันต้องมี เอ่อใช้คำว่าค่าดำเนินการ สองหมื่นห้าพัน ก่อนนะครับ แต่หลังจากค่าดำเนินการปุ๊บมันก็จะมีตัวละครเพิ่มมาแบบว่ามีแบบเจ้าหน้าที่ธนาคาร เอ่อค่านู่นค่านี่เบ็ดเสร็จคุณบุญแกหมดไป สี่แสนแปดหมื่น นะครับ แล้วก็มีการฟ้องฟ้องจนแบบขึ้นศาลศาลชั้นต้น เอ่อ พิจารณาให้ทางคุณบุญชนะและทางคุณกล้วยต้องจ่ายค่าเสียหายนะครับ แต่ว่าทางคุณกล้วยแกอุทธรณ์ และทางคุณบุญแกก็อธิบายว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเหมือนกับศาลบอกให้จ่ายก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างก็มีโทรทวง พอโทรทวงปุ๊บก็จะบอกว่า เอ่อติดประชุม พอโทรซ้ำก็บอกว่าโทรทวงเกินหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันผิดกฎหมายอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการขึ้นศาลในที่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้เกิดตั้งแต่ปี หกสาม ต่อมา ทางคุณมะปรางนะครับ คุณมะปรางขายกระเป๋าออนไลน์ แล้วก็เหมือนกับโอเคมีคนซื้อซื้อเสร็จปุ๊บไปนัดเจอกันปรากฏว่ายกเลิก แล้วก็ติดต่อไม่ได้ว่าเหตุผลที่ยกเลิกคืออะไร เพราะทางคุณมะปรางมองว่าเสียเวลาไป แล้วก็เสียโอกาสในการขายประมาณนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าความโลกกลมคือคนที่ซื้อกระเป๋าคือพี่เขยของคุณกล้วย แล้วทางคุณมะปรางเนี่ยแกก็ไปโพสต์เตือนภัยในกลุ่มขายกระเป๋าว่าแบบเออระวังคนนี้แน่ๆแต่ไม่เบลอหน้ากับมีใส่เบอร์โทรนู่นนี่นะครับ มันก็เลยเป็นการที่มาของการฟ้อง ซึ่งการฟ้องเนี่ยคุณมะปรางแกติดใจที่ว่าเหมือนทางพี่เขยของคุณกล้วยอ่ะแกไม่ติดใจเอาความไม่ได้จะเอาเงิน แต่ทางคุณกล้วยเป็นคนแบบว่าชี้ช่องหรือแบบแนะนำหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกับว่าให้เอาเงินก็คือเรียกตั้งแต่สองแสนนะครับหนึ่งแสนไอ้สองสองแสนสองหมื่นยันลดมาเหลือเอ้ยเอ่อประมาณตั้งแต่สองแสนนะลดลงมาเรื่อยเพราะว่าทางคุณมะปรางแกก็ยังแบบไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมาจบที่เหมือนจบที่สองหมื่นประมาณนั้นนะครับแต่ทางคุณคุณกล้วยอ่ะแกก็ชี้แจงว่าเรื่องนี้จบไปแล้วจะเอามาพูดทำไมให้เสียชื่ออะไรเงี้ยเหมือนกับไม่จบใช่ไหมอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะแบบจะโดนฟ้องอีกนะแล้วก็ส่วนที่เรียกให้เนี่ยไม่ได้เรียกเขาเรียกว่าช่วยไกล่เกลี่ยเพราะว่าเหมือนกับทางพี่เขยเนี่ยทำงานโรงแรมแล้วมาโพสต์อย่างเงี้ยเสียชื่อซึ่งเขามีเงินเดือนมีอะไรที่แบบอาจจะต้องเสียหายถ้าเกิดโดนออกจากงานนะครับก็เลยเรียกก็เนี่ยไม่ได้แบบเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แบบจะทำเพื่อเอาเงินแต่ทำเพื่อช่วยไกล่เกลี่ยด้วยซ้ำไปแต่ทำไมถึงยังไม่จบแล้วมาพูดในรายการนี้อีกประมาณนั้นนะครับส่วนคนคนต่อมานะครับชื่อคุณเพ้งคุณเพ้งเนี่ยเอ่อเคยโพสต์ใน Facebook เกี่ยวกับเรื่องแบบโดนประกันมีปัญหาด้านประกันแล้วคณะคุณกล้วยก็ติดต่อมาคอมเมนต์นู่นนี่แล้วก็คุยไปคุยมาแล้วเหมือนกับว่าอ่ะชวนลงทุนพอร์ตทองอ่าลงเท่านี้ได้ดอกเบี้ยเท่านี้คือดอกเบี้ยเยอะมากนะครับประมาณนั้นก็อ่ะคุณคุณเพ้งก็แบบลงเดี๋ยวเล่าก่อนว่าคุณเพ้งตอนแรกอ่ะใช้ชื่อสมมุติเป็นชื่อคุณอาร์ตแต่ปรากฏว่าพอคุณกล้วยโทรเข้ามาเขาก็บอกว่าไม่รู้จักคนชื่ออาร์ตแน่จริงเปิดหน้ามาเลยเพราะว่าไม่ไม่คุยกับคนที่แบบไม่เปิดหน้าคุณเพ้งแกก็เลยถอดหน้ากากเลยว่าแบบผมนี่แหละเอออาร์ตก็เลยแล้วก็ประมาณว่าเหมือนกับให้ลงทุนแสนแสนห้าเสร็จปุ๊บอ่ามีขอค่าใบรับประกันเขาเรียก certificate นะครับก็คืออ่าใบรับประกันเอ่อภาษาอังกฤษคือใบใบ certificate นะครับคือใบการันตีใบรับประกันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อ่ามีเสียค่าใบรับประกันแล้วพอปรากฏว่ามันก็ไม่ได้เงินคืนสักทีแล้วก็พอจะเอาเงินคืนปุ๊บอ่าต้องเสียค่า แวต แวต คือภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็เสียมาเรื่อยๆเสียนู่นเสียนี่คือด้วยความที่เหมือนพอมันลงไปเยอะปุ๊บก็อยากได้เงินคืนแล้วพออยากได้เงินคืนปุ๊บมันก็จะมีค่านู่นค่านี่มาเรื่อยๆจนแบบว่าเบ็ดเสร็จคือเหมือนกับโดนไปประมาณ สี่แสน ตั้งแต่หลายปีแล้วครับแล้วก็ยังไม่ได้คืนจนเหมือนกับคุณเพ้งอ่ะแกก็ท้อว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้คืนแล้วก็เหมือนแบบจริงๆเหมือนถอดใจไปแล้วเพราะจะมีอ่ะถามว่าคุณคุณกล้วยโทรไหมโทรโทรหาโทรหาเสร็จปุ๊บอ่ะให้เบอร์บัญชีออกเช็คเขียนเช็คให้ดูนู่นนี่แต่สุดท้ายก็คือ เบ็ดเสร็จคือไม่ได้เงินสักทีนะครับก็เลยเป็นที่มาของการมาแบบบอกรายการแล้วคุณกล้วยแกก็อธิบายว่าเพราะว่าคุณเพ้งเนี่ยเปลี่ยนใจไปมาเองเนี่ยเช็คมันมีแล้วงั้นงี้งี้งั้นแต่คุณเพ้งอ่ะเลื่อนไปเลื่อนมาเองมันไม่ได้สักทีนู้นงี้อะไรเงี้ยทางพี่หนุ่มก็ถามว่าอ่าแล้วบริษัทที่เทรดทองชื่ออะไรซึ่งคุณกล้วยบอกว่าบอกไม่ได้เพราะว่าเป็นความลับ แล้วทางทนายแก้วก็ถามว่าแล้วไอ้เรื่องใบรับประกันนี่คืออะไรมันบอกมันก็คือเป็นแบบ มาตรฐานของทางบริษัทนั้นที่ที่ทำกันนะครับแล้วก็เอ่อ พี่หนุ่มแกก็เลยแบบเหมือนช่วยตัดจบให้ที่ว่างั้นสรุปมาว่าจะคืนเงินเมื่อไหร่ ก็บอกว่าอ่าไม่ปลายเดือนนี้ก็คือต้นเดือนหน้าพร้อมติดต่อเสมอแต่ทางคุณเพ้งไม่รับสายเองก็เดี๋ยว เราก็ต้องมารอดูนะครับว่าแบบ ทางคุณเพ้งจะได้หรือเปล่าเพราะเหมือนกับแล้วทางคุณกล้วยก็บอกเนี่ยเดี๋ยวในโต๊ะเนี้ยมันจะมีการแบบจะมีคนโดนฟ้องแน่ๆนะครับก็คือทั้ง ทนายแก้วกับพี่หนุ่มแกก็เหมือนช่วยกันพูดประมาณว่า รู้ว่าจบนิติ รู้ว่ามีความรู้ทางกฎหมายแต่อย่าใช้ความรู้ด้านนี้ในการที่แบบเอาความรู้ไปข่มขู่คนอื่น ซึ่งตอนแรกอะมันมีเหมือนมีเนี่ยในโต๊ะนี้มีมี มีคนจะโดนฟ้องพี่หนุ่มเขาก็พูดว่าอ่ะพี่ด้วยหรือเปล่าซึ่งตอนแรกอะพูดว่ามีแล้วพอตอนหลังก็บอกอ๋อไม่แต่พี่หนุ่มมันต้องไปเป็นพยานเพราะพี่หนุ่มอยู่ในรายการประมาณนั้นนะครับ ก็เลย จบมันไม่จบแต่ก็เหมือนกับว่า พี่หนุ่มก็บอกอ่ะตอนนี้สังคมมองอยู่ดังนั้นจัดการเคลียร์เรื่องคุณเพ็งให้เรียบร้อยไม่งั้น แกก็ให้ ข้อเตือนใจทั้งพี่หนุ่มกับทนายแก้วนะครับบอกว่า เอ่อ เรื่องทุกอย่างอ่ะ มันหมกอยู่ใต้พรมได้แต่เมื่อวันที่คุณไปถึงขึ้นศาลแล้วเมื่อไหร่อ่ะ วันนั้นน่ะหลักฐานทุกอย่างมันออกมาเนี่ยมันจะไม่รอดมันจะแบบมันจะปิดต่อไปไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยว เออแล้วก็เออมีเรื่องเช็คเช็คของคุณโอเล่ก็คือพี่หนุ่มมาออกให้ก่อนนะครับตกลงว่าก็คือพอเช็คมันแบบเขียนร้อยปีใช่ไหมพี่หนุ่มแกว่าสงสารคุณโอเล่ก็คือออกไปซึ่งคุณกล้วยแกก็บอกว่าแกก็โดนโซเชียลโจมตีแกบอกว่าวันนั้นน่ะด้วยความรีบด้วยความ เหมือนกับอยู่ในรายการโดนเร่งไปหมดก็เลยอ่ะหนึ่งเขียนผิดสองแล้วบนเช็คมันห้ามเขียนข้อความแกก็ไปเขียนข้อความว่า เรื่องโอนเรื่องหมาอะไรประมาณนั้นซึ่งอันนี้มันไม่ได้มันผิด ก็เลยพี่หนุ่ม แกก็เลยบอกว่า ให้พี่หนุ่มช่วยแก้ข่าวว่าแกยืมเงินพี่หนุ่มซึ่งพี่หนุ่มแกก็ยืนยันว่าทางคุณกล้วยไม่ได้ยืมเงินทางพี่หนุ่มนะครับแต่ด้วยความพี่หนุ่มเห็นว่าเช็คกันมันเขียนเป็นร้อยปีแกก็เลยแบบสงสารคุณโอเล่ ก็เลยแบบเออแกโอนให้คุณโอเล่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกว่าโอเคกันนัดกันว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยทางคุณกล้วยจะโอนให้คุณพี่หนุ่มให้พี่หนุ่มนะครับก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูรอดูกันว่าทั้งทางของคุณเพ้งเนี่ย จะได้เงินคืนไหมตอนสิ้นเดือนนี้กับทางพี่หนุ่มมันจะได้ สองหมื่น ไหมที่เป็นค่าตามสุนัขนะครับแล้วเดี๋ยว ถ้ามีอะไรมาอัปเดตอีกทีนะครับแล้วก็ ใครมีข่าวอะไรมีรายการอะไรอยากให้สรุปก็คอมเมนต์หรือ inbox มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ